ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ ชาหมักบิทเก้นเปรี้ยวหน่อย
อืมอร่อยใช่เลย
คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบิทเก้น
หลังจากที่สาว เพลงพิมพ์ลดาตัดสินใจอยู่กับแม่แพรวพราวแสงทองอย่างเป็นทางการ ตอนนี้ความรู้สึกของเจ้าตัวจะเป็นยังไงบ้างไปอัปเดตกันค่ะ
ก็คืออย่างที่หนูที่หนูบอกไปอะค่ะว่าทำงานแล้วสบายใจนะคะ แล้วก็มาอยู่กับแม่แพรวนี่ก็แบบเขาบอกอีสานเนี่ยปะค่ะมันขอของปากจะได้กับ
ได้ค่ะ ได้ได้ได้
เอ่อมาอยู่กับแม่แพรวนี่ก็คือใจเราอยู่อยากอยู่ตรงนี้อยากอยู่หมองนี้ค่ะแล้วก็บ่แม่นว่าอยู่นำพ่อบิ๊กก็บ่ดีเด้อยู่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็ดีค่ะแล้วก็อยู่นำแม่แพรวก็ดีแต่ว่าหนูเลือกที่จะอยู่ตรงนี้เพราะว่าความสบายใจ
อืม อืม
ค่ะ
ชอบอยากเป็นหมอลำด้วยแหละใช่ไหม
ค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยชีวิตเราเปลี่ยนไปมากไหม
เปลี่ยนไปค่ะมีคนรู้จักมากขึ้น
อืม
แล้วก็ได้มีซิงเกิลใหม่นะคะเพลงให้จะแสนเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตก็ว่าได้ค่ะ
อืม
นี่แม่แพรวกับพ่อบิ๊กเออมาแบบว่ามามา support มา
ค่ะ
เฮ็ดให้หนูมีผลงานเพลงนี่ขึ้นมาเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่แบบตามหาความฝันแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีมาเมตตาค่ะ
อืม ค่ะเกินคาดไหมเกินฝัน
ดีใจ เกินคาดเกินฝันมากๆค่ะตอนนี้ก็มีผลงานเออห้อยใจมาให้แสนเป็นรักเนาะค่ะแล้วก็มีผลงานเพลงกับแม่จินสามเพลงแล้วก็จะมีเพลงใหม่ล่าสุดคนหมดใจฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามหมอลำแพรวพราวแสงทองด้วยนะคะเออตอนนี้ก็มีงานเรื่อยๆค่ะสามารถติดต่อเอองานได้ที่พี่นุชซี่นะคะแล้วก็ติดต่องานได้ที่หมอลำแพรวพราวแสงทองนะคะ
อืม
รอชมรอฟังกันได้เลย และเจ้าภาพคนไหนที่สนใจจ้างน้องเพลงไปร้องเพลงให้ฟัง ก็ติดต่อไปได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย